Legend Fight ตำนานมวยไทยในเวทีโลก ถ้าจะพูดถึงยอดนักชกชาวไทยที่ไปสร้างชื่อเสียงให้กับชาวโลกได้รู้จักเป็นอันดับแรกๆ แล้วก็โด่งดังไปทั่วโลก ก็คงหนีไม่พ้นซูเปอร์ฮีโร่นะครับ เป็นฮีโร่นักชกชาวไทยจากจังหวัดขอนแก่น สมรักคำสิงห์ ซึ่งเป็นนักชกที่สร้างประวัติศาสตร์หน้าใหม่ให้กับวงการกีฬาไทยโดยการ เป็นนักชกนะครับ แล้วก็เป็นนักกีฬาคนแรกที่คว้าเหรียญทองในโอลิมปิกนะครับ เป็นผู้ที่สร้างประวัติศาสตร์ให้กับวงการกีฬาของประเทศไทย เมื่อสมรักคำสิงห์นะครับ ได้เข้าชิงเหรียญทองในโอลิมปิกฤดูร้อนปี พศ สองพันห้าร้อยสามสิบเก้า หรือว่าโอลิมปิก หนึ่งเก้าเก้าหก ที่แอตแลนตาในรุ่นเฟเธอร์เวท ห้าสิบเจ็ด กิโลกรัม ต้องพบกับนะครับเซราฟิน ทูโดรอฟนะครับจากบัลแกเรีย แล้วก็ เป็นนะครับนักชกที่คว้าเหรียญทองเป็นคนแรกให้กับประเทศไทย สิบเจ็ด ปีผ่านไปนะครับ สมรักคำสิงห์ก็โลดแล่นอยู่ในวงการบันเทิง แล้วก็วงการหมัดมวยนะฮะ สิบเจ็ด ปีผ่านไปนะครับ ที่ทำให้ ทุกคนนะฮะได้รู้จัก โดยเฉพาะนะครับนักชกที่เป็นคู่ชิงของสมรัก เป็นนักชกที่เคยชนะนั่นนั่นนะครับ นักชกที่มีชื่อเสียงอย่างฟลอยด์ เมเวเทอร์นะครับ เป็นนักชกที่ มีนะครับค่าตัวที่ค่อนข้างสูงทีเดียวนะครับ เป็นรุ่นเดียวนะครับกับสมรักคำสิงห์ในไฟนั้นนะฮะ สิบเจ็ด ปีผ่านไปนะครับ เป็นการชกในศึกมวยไทย World Standoff เมื่อวันที่ สอง มีนาคม ปีพศ สองพันห้าร้อยห้าสิบหก หรือว่าปี สองพันสิบสาม ชกกันที่ โพโมนาแฟร์เพล็กนะครับ รัฐแคลิฟอร์เนีย สหรัฐอเมริกา เนี่ยนะครับ สมรักคำสิงห์นะครับ ในวัย สี่สิบ ปีนะฮะ เป็น ศึกครั้งนี้นะครับ เป็นการชก นะครับ การเอามวยไทยระดับตำนานนะ แล้วก็ มาพบกับประชันฝีมือกับนักชกต่างชาติ อย่างคนนี้นะครับ ชิกกี้ลินเซ่นะฮะ เป็นนักชกเจ้าถิ่นนะครับ อายุ ยี่สิบเก้า ปี สูง หนึ่งร้อยเจ็ดสิบแปด ก็ถือว่า สิบเจ็ด ปีผ่านไปหลังจากที่ได้เหรียญทองโอลิมปิกเนี่ยนะ สมรักคำสิงห์ ก็ถูกเชิญไปชกในรายการนี้นะครับ เป็นการชกในกติกา นะครับ ถือว่าเป็นกติกา Modified Thai Boxing Rule นะฮะ เป็นกติกาที่ห้ามใช้ศอกนะฮะ ในครั้งนี้ชกกัน สาม ยกในพิกัด เจ็ดสิบ กิโลกรัม เนี่ยนะครับ ชกกันนะ ถือว่า สมรักนะฮะ หลังจากที่สร้างชื่อเสียงคนอยู่ข้างๆก็เป็นนะครับ ปลาไหลใส่สเก็ตนะฮะ อย่างเลือศิลาชุมแพทัวร์ เนี่ยนะครับ เป็นไฟที่ชาวนะครับสหรัฐอเมริกานะฮะ ในรัฐแคลิฟอร์เนียตั้งหน้าตั้งตารออีกไฟหนึ่งนะครับ เนี่ยนะครับ ชิคกี้ลินเซ่ครับ นักชกเจ้าถิ่นสูง หนึ่งร้อยเจ็ดสิบแปด ส่วนสมรัก หนึ่งร้อยเจ็ดสิบ นะฮะ
History in the making in the main event, Somrak versus Chike.
เนี่ย นะครับยกที่หนึ่งเริ่มขึ้นนะครับมาดูนะครับว่า
Wow.
สมรักนะครับความเก๋า
Don't blink. Don't blink.
ส่วนเจ้าถิ่นมีความสด ห่างกันถึง สิบเอ็ด ปีทีเดียวนะสมรักกางเกงสีน้ำเงินจากประเทศไทย
Chiki's looking like he has a good, strong iron body right now.
ก็เป็นนัก มวยนะครับที่ถือว่า หาตัวจับยากอีกคนหนึ่งนะครับมีสไตล์การชกที่ชาญฉลาดแล้วก็
His body is really looking good, strong. Somrak's gonna look and try to drop bombs on him, it looks like.
มีเทคนิค การ หลบหลีก นะพร้อมการ โจมตีอย่างรวดเร็ว
Somrak gives a little bit of smile with that leg kick from Chike.
และก็แม่นยำ นะ เดิมนะครับสมรักก็
And look at his hand style.
ใช้ชื่อในวงการมวยไทยก่อนที่จะผันตัวไป
Oh, protect that
ชกในมวยสากลฮะ
forward arm throw.
สมรักนะจากพิมพ์อรันเล็กสิทธิ์อรันเนี่ยนะ
Somrak.
ฮะ
Chike trying a fast combination.
ก็ชกในเวทีมวยมาตรฐานในประเทศไทยนะไม่ว่าจะเป็นลุมพินีแล้วก็
Somrak blocks the leg kick.
Somrak, look, it's just so calm
ราชดำเนิน รูปร่างก็เล็กกว่าเห็นได้ชัดนะครับ
in the office. You know, he's just so calm,
มาดูนะครับว่าวัย สี่สิบปีของสม
reading everything before it even goes.
รัก
I mean,
ส่วนชิกกี้ลินเซ่เนี่ย นะไม่ธรรมดา
what a what a classic style.
นะเป็นนักชกที่เคยชกกับนักชก
Chike looking
ชาวไทยมาหลายคนนะ
strong right now. But he can't allow Somrak to come in like that and take advantage of him.
เห็นนะครับ ก็ประมาทไม่ได้นะครับชกกัน สามยกเท่านั้น
He's gonna have to get off first.
โอ้โหเจอหมัดขวาของชิกกี้ลินเซ่ มีถลาถอยหลังไปเลยนะสมรักคำสิงห์
A nice overhand by Chike.
เนี่ยนะครับ เป็นรุ่นเดียวของ กับฟลอยด์เมเวเทอร์นะ แต่ฟ ลอยด์แพ้กับ
And a leg kick by Somrak.
คู่ชิงของสมรักในกีฬาโอลิมปิกครั้งนั้น โอ้ยจิ้มหมัดซ้ายนะไปที่ใบหน้าเลยนะครับแล้วก็ตามด้วยหมัดขวายังหลบได้แต่หมัดซ้ายเนี่ยนะครับ
And Chike throws a one two combination.
ยิ้ม
Somrak ducks inside the cross.
ยังยิ้มอยู่นะสำหรับสมรัก มีวางแข้งขวายังดึงตัวหลบได้ชิกกี้ลินเซ่จังหวะนี้
I think Chiki's being smart right now and staying patient at this point
มีเตะยัง ติดอยู่นะชิกกี้ลิน เซ่
and not really pressing the action too much.
ก็เป็นนักชกที่ ไม่ธรรมดานะ
It's, it's paying off for him.
ครับเคยชนะมวยไทยนะครับไม่ว่าจะเป็น
He's kind of feeling,
มาลัยเพชรสศิประภานะครับแล้วก็คว้าแชมป์ ดับเบิลยู บี ซี
yeah, me too. I thought he would come out pressuring, but I think he's giving a lot of respect to Somrak.
สภามวยโลก ก็อีก คนหนึ่งก็จะเป็นเมธีนะครับ เจ็ดพิทักษ์นะฮะคว้าแชมป์ไอ
And Chike coming in with the combination.
เอ็ม ที โอ นะครับแชมป์โลก สมาคมมวยไทยนานาชาติไป
As we know, Somrak only takes one punch and he'll send you home.
นะฮะ ถือว่าไม่ธรรมดานะครับพบกับ นักชกชาวไทยหลาย
If he sits down on it, he'll, he'll do the Pacquiao on you.
คนนะครับส่วนสมรักนะฮะ ก็เคยนะครับคว้าแชมป์ Kings Cup ในปีพศสองพันห้าร้อยสามสิบแปดนะครับก่อนที่จะไปชิง ไปชกในกีฬาโอลิมปิกในปี พ ศสองพันห้าร้อยสามสิบ
And I talked to Chike before about fighting Somrak, and he said it was just an honor to fight a legend.
เก้า โอ้โหเนี่ยนะครับ หลบแล้วก็ล้มตัวไปนะ
Slip.
แฟนๆทางช่องเราครับก็มีหลายๆคนฮะที่ดูคลิปเรา แล้วก็
But Chiki's no rookie. I mean, he's been real battle-tested over the years, or they wouldn't have put him in this fight.
นะฮะ บางคนก็ ยังเด็ก เล็กอยู่นะครับ ก็แอด มินก็ต้องขอขอบคุณนะครับที่ติดตามเป็นกำลังใจให้ช่องเรา
And they feel he has a golden opportunity to make a big name for himself and shock Bangkok tonight with this fight.
นะครับสมรักก็ขยับ เข้าหานะครับก็มั่นใจนะชกกัน สาม ยก
And you can see the statue here.
ในวัยสี่สิบ
Chike Lindsay definitely the bigger
ปี วางแข้ง ขวาไป
fighter of the two.
Uh, I can guarantee you there's a large uh, portion of Bangkok right now that is really
สมรักก็ขยับเข้าหา ส่วนสูงนะครับห่างกันแปดเซนติเมตรทีเดียวนะ
watching this fight.
As we wind down to the final ten seconds.
มีอุ้ยเสียบเขานะครับกติกานี้นะห้ามใช้ศอกนะฮะ มีวางแข้งขวาไปชิกกิลินเซ่แล้วก็หมดยกที่หนึ่ง
Chike Lindsay
ถือว่าทำได้ดีนะครับสำหรับ ชิกกิลินเซ่
versus Somrak, the first round comes to an end.
แล้วก็สมรักก็
Wow, hey, we got a fight on our hands.
ครับถือว่าฟิตซ้อมมาดีนะครับในรายการมวยไทย World Standoff นะครับครั้งที่
Muay Thai World Standoff, the main event, Somrak versus
สี่ เนี่ยนะครับ ทีมงาน เจ้าภาพนะครับที่จัด ในการชกครั้งนี้นะครับก็ถือว่ามีการลุ้นนะ หลังจากไฟนี้นะครับ ก็จะมีนะครับชิกิลินเซ่ก็จะต้องพบกับนะฮะ ในทางช่องของเราที่ได้ทำลงไปก็คือพบกับยอดแสงไกลแฟเทค นะฮะ สำหรับ ชิกิลินเซ่นี่ก็ ถือว่าดุดันทีเดียวนะครับ ดูนะครับยกที่ สอง
Watching, watching the shots, but I'm hoping,
สมรักคำสิงห์นะฮะ
I'm expecting a little bit more on this round here.
ในกติกาห้ามใช้
It's a three-round fight, so they're gonna have to really, uh, some somewhat cannot play around too much right now.
ศอกนะฮะ Modified Thai Boxing Rule ใช้นะครับในการแข่งขันกีฬานี้โอ้โหมีเสียบเข่าดอกนี้ตัวลอยเลยนะสมรักคำสิงห์
That's a
เจอจิกกี้ลินเซ่นักชกเจ้าถิ่นเสียบเข่าไปโอ้โหเตะนะฮะ
And Chiki looks like now he's
มีอาการหรือเปล่าครับสมรักคำสิงห์
Uh, Benny was right.
เจอแข้ง ขวา
He is uh, applying a little more pressure this round.
ไปมาสิ โอ้ยเนี่ยนะครับหลุดไปสมรักมี
Uh, Somrak is uh,
ตามไปนิดนึงแต่ไม่ โดนฮะ
he's reading his offense really
You can see he's
ก็ยัง
well.
now starting to press.
ยิ้มแย้มอยู่นะฮะ
He's starting to press the
Right, right.
ทีมงานที่ ไปด้วยก็เลือดศิลาชุมแพทัวร์
fight right now.
นะครับ
This is where you need to see Somrak stay off the ropes and stay out of the corner
ก็เป็น นักชกสไตล์
and, uh, and keep it, keep a movement, uh, you know, countering away from the right hand,
คล้ายๆ กันนะฮะความ รวดเร็วความ ว่องไวมีไหวพริบแล้วก็ชาญฉลาด
circling away from the right.
ออกอาวุธ รวดเร็วนะครับสมรักคำ
And, and
สิงห์
but you know, he's obviously confident enough to play with Chiki on the ropes.
ในไฟ ที่ชิงโอลิมปิก
So we'll see if it's a smart move or not.
Well, you know,
เนี่ยนะครับวาง แข้งขวา
Somrak fires a power kick.
ไปก็มียิ้มโต้ ขึ้นมา
You're gonna have to start picking up the tempo and start throwing more combinations.
นะ ดูนะครับว่าจิกกี้ลินเซ่จะว่าอย่างไรขยับเข้าหา สมรักตั้งรับมีนะครับจิ้มซ้ายลำ
Chiki standing right in front of Somrak. Somrak playing against the ropes.
ตัว
Hands down. He's just seen so many punches come at him.
เนี่ยนะครับโอ้โหรูป ร่างชัดเจนนะ
He's confident that Chiki's offense cannot penetrate his defense.
ความสดนะครับต้องยอมรับเป็น มีหมัดแล้วก็ตามด้วยแข้ง
Chiki countered that obviously, and it doesn't hurt.
I'm really
No, no.
นี่นะครับ
surprised that he, you know, he's staying up against the ropes.
บอกว่าไม่ โดน
Yeah, I am too.
Because, uh,
I, I, he, that's not a good place for him right now with the size and the power of Chiki.
มาได้ อีก เนี่ยนะครับยกที่สองวางแข้งยังติด
He, he obviously, uh, you know, it's nothing new to him.
แขนอยู่ วางแข้ง ขวาคืน
He's playing.
นะครับ
He's gonna have to know he's gonna have to turn on the juice here soon.
ชิกกี้ลินเซ่
I think he's just being a little careful because he's starting to feel the power.
ว่า ยังไง จะเจาะได้หรือเปล่าจิ้มไป
Well, Somrak Khamsing, forty years old, came out of retirement.
นี่นะครับ ดุดันทีเดียวนะครับชิกกี้ลินเซ่
He has to pace himself for this fight,
แต่ก็ไม่ประมาทนะ ครับเพราะว่า
pick his shots,
เจอ กับ
Nice,
fight very smartly.
นะครับ
nice leg kick by Chiki right there.
นัก ชกเหรียญทองนะครับ
It did a little damage on him.
เป็น ขวัญใจชาว ไทย
It's gonna make Somrak either,
นัก ชกชาวไทยคนแรก ที่สร้างประวัติศาสตร์
either stand or he's gonna start fighting. He's gonna have to start fighting here soon.
แล้วก็เป็นแรงบันดาลใจ ให้กับ
He's gonna have to have the hands down.
นักกีฬา รุ่นน้องนะฮะในการคว้า เหรียญทองของโอลิมปิก
Yeah, he seems to be holding back
ซึ่งปัจจุบันนี้นะครับก็
uh, a lot
มี
for some reason.
Yeah, right now the ringmanship seems to be going to Chiki
นะครับ นักกีฬา ชาวไทยที่
uh, overall.
ได้เหรียญทอง
And Somrak looks like he's trying to time the blow, trying to time the elbow,
นะครับในกีฬา โอลิมปิก ตามๆกัน มาค่อนข้างเยอะ นะฮะ
trying to spin back elbow. He wants Chiki to make a mistake and then come right
ดูนะ ครับ ว่ายังไงฮะ
All right, yeah.
in with a fast counterattack.
สมรักโดนกระโดดถีบสับขา ไปนะชิกกี้ลินเซ่ ดูนะ ครับไฟระดับตำนาน
I see this more as a Muay Thai chess match, using a lot of strategy.
ฮะ ตำนานของ
I tell you, it is. It is right now.
นักมวยไทยนะ นักชกชาวไทย
And I'm really surprised that Chiki is using this much maturity against a fighter of, of Somrak's ability.
สมรักคำสิงห์ นี่นะครับ เลือกเล่น หลุดไป
He's being very mature. He's not over-forcing anything.
นี่นะครับ สับขายังยิ้ม
He's, he's really nice footwork, mixing his footwork up good.
ชกจริงครับชกจริงเจ็บจริงนะพี่เลี้ยงก็
And Somrak is just continuing standing there, waiting for a counter.
นะครับส่งเสียง
You know, that's why he needs to pick up the tempo because uh, I'm very surprised that he's staying up Against the ropes, you know, so far.
ไป สมรักว่ายัง ไง เนี่ยฮะ ดูนะครับว่าจะแก้เกมอย่างไรครับสมรักคำสิงห์ แข้งแรกแข้ง นี่นะครับมีโยกไปโยกมา จับได้มีเข่า
Fighters go into the clinch in the final seconds.
ดอกนี้แล้วก็หมดยก
Wow. And the second round comes to the end.
ที่สอง นี่นะ ครับเลิศศิลานะ
The book.
ครับดีใจนะ
Pushing a little bit towards Chiki on that.
ฮะ บอกว่า
Because
สมรัก ทำได้นะครับ
Chiki's going to come out.
ใน
Somrak knows
ท้ายยกที่ สองเป็น
he's going to have to put a lot in this fight.
การส่งให้กำลังใจนะครับมาชมการชกในยกสุดท้ายนะครับ
He's going to
Final Round นะฮะยกที่สาม ในศึก มวยไทย World Standoff ครั้งที่สี่นะครับชกกันเมื่อวัน
And here we go. This is the last round of this main event.
ที่สองมีนาคม
Chike Lindsay versus Somrak Khamsing.
สองพันห้าร้อย ห้าสิบหกหรือว่า
Chike looks like he is turning it on.
ปีคศ สอง พันสิบสามสมรักคำสิงห์
Put a lot more rhythm, put a lot more behind it.
ยอดนะครับฮีโร่มวยไทย ฮะ
Somrak's counters aren't really effective right now.
เหรียญทองโอลิมปิก
He's gonna have to counter with some strong punching.
เหรียญแรกของไทยนะฮะ
He's not letting it
สิบเจ็ด ปีผ่านไปนะครับ
like that right there. He's countering, but he's he's not countering with any kind of authority.
หลังจากที่ได้โอ้ยนี่นะครับ จังหวะที่ดึง
Get a lot of respect even now.
ล้มลงไป
Yeah, I think, yeah, I think he's holding back.
สมรัก ก็ไม่ว่ายังไงฮะ
You know, he's holding back too much, and he's got to really
ยิ้ม ยิ้มทั้งสามทั้ง สองยกเลย
come forward and start to um, do more combinations.
นะฮะ โดนก็ยิ้มไม่โดนก็ยิ้มได้ก็ยิ้ม นี่นะครับ โชว์นะครับสายตา ไม่ ตั้งการ์ดโอ้ยสายลำ
But again, you remember you're dealing with the nineteen ninety-six Olympics Olympic gold medalist.
ตัวแล้วก็ จังหวะนี้ มีเตะพับนอก
Somrak.
I don't, I, I don't understand his strategy against the rope.
สวนไปเบาๆชิก กี้ขยับเข้าหา
You know, waiting too long. I'm
And, and, and keeping
เนี่ยนะครับก็เป็น
not sure.
his hands down and not an offensive posture.
อีก เทคนิคหนึ่ง นะครับที่
He's not getting any kind of juice
ชาวต่างชาติ อยากชมอยากเห็นนะฮะ
on his offensive at all, on his techniques, on his punches.
นอกเหนือจากสมรักก็ยังมีสามารถพยัคฆ์อรุณนะครับที่
And Somrak trying to time, trying to time, trying to,
นะแล้ว ก็เลิศศิลานะ ครับ ที่แบบว่า
only I can see, trying to lure
ชกไปนะครับไม่ตั้งการ์ดโอ้ย
Chike in.
จังหวะนี้นะครับ
Strong blow.
สวนได้คืนนะ
And we had a cutaway to see what happened there, but
ชิกกี้ลินเซ่มีจระเข้ ฟาดหาง
It's a, it's a one
fans in his
ก็เจอ
eighty.
corner, Somrak corner were excited.
สมรักสวนมา
Kind of a wild one eighty.
เตะหลุดไป ก็เป็นมวยตั้งรับนะครับโดยวัยสี่สิบ
But I, I'm really surprised at one forty-five that Somrak hasn't thrown some strong
ปี ดูว่าความขยันของชิกกี้ลิ
uh, combinations with his hands right now.
นเซ่
He's gotta get that though.
จะบดได้หรือเปล่ามีนะครับ เดินมาแล้วนะครับยกที่สาม
He's gotta come in like that and really try to work it. He's looking now.
Uh,
He's stalking.
And now it's
เนี่ยนะครับสมรักขยับ
But,
เข้าหา วางแข้งขวา
you know, with a minute thirty-one seconds left, he's gonna have to do something big.
ไป กะจะ เล่นนะครับช่วง ท้าย
He's gonna have to be a little bit more aggressive in order to take this.
ในยกที่ สามนี่ละมั้งนะสมรัก ดูว่า
Uh, you know, he's
จะ
Well,
stalking, but he's not making the moves.
ได้ยังไงครับ
right now, it's, it's still anybody's fight in this late stage of the fight, which is surprising.
แฟนๆชาวสหรัฐอเมริกา และก็ชาว ไทย ได้ชม เป็น
Uh, Chiki seems to have a better ringmanship strategy right now.
บุญตาขวัญ ใจ นะฮะ
Uh, Somrak content on looking for a bomb, but I don't.
มี เตะ
Well, he, he's waiting too long.
เบิ้ลเลยนะครับยังติดอยู่
He's waiting too long in this fight.
อุ้ยวาง แข้งขวาดอกนี้ชิกกี้ลินเซ่ว่ายังไงกรรมการแยกก่อน
He needs to get. Chiki's very strong for his size, man.
มือจับเชือกอยู่ฮะ
He really is. He's a strong frame.
ดึง มาเตะหลุด
And Somrak looking for
ดึงตัวหลบ
I expected a little bit more
that fast counterattack.
ได้
combinations and a little bit more aggressiveness from Somrak.
สมรักก็ตั้งรับนะเป็นมวยรับวางแข้งขวาติดแขนอยู่ ชิกกี้ก็ไม่รีบไม่เร่งนะครับ ก็ไม่ประมาท
He's definitely doing a lot of rope-a-dope here, you know.
นะฮะ ไม่ พลีพลับ โอ
I do have to admire the defense of Somrak.
้ ยเข่าลอย ดอกนี้นะครับเสียบยอดอก
Somrak
ของสมรัก
able to stay against the ropes and evade a lot of the punches, a lot of the kicks.
สมรัก ว่ายังไงฮะ
A lot of counterattacks, but he doesn't have a lot of sauce behind those
ยังไม่ บุกนะ ครับ เหมือนเก็บอาการอยู่แล้วโอ้ยวางแข้งขวาอีกทีหนึ่งโดนเยอะๆโดนบ่อยๆก็ไม่ดีนะ
Left hook,
ของแบบนี้มันโดนกันได้
one punch together.
ไม่รู้ว่าอาการเก็บ อาการหรือเปล่าอุ้ยแล้วก็เข่านะครับแลก
Well, you know, he has a lot of fights, a lot of experience to uh, be throwing one at a time, you know.
เข่ากันดอก นี้ มีหมัดหนึ่งแล้วก็เข่า อีกทีหนึ่ง
And this one here, you know, he has to come to this fight with a machine gun, not with a shotgun.
เหมือน จะซึมไปเหมือนกันครับ สำหรับสมรัก หลังจากเจอเข่ายอดอกไปนะนี่นะครับ
Exactly.
Last fifteen seconds of the bout will come to an end.
สิบวินาที สุดท้าย ปลายยกที่สามยกสุดท้ายแล้วนะครับสมรักว่ายังไงฮะ
Uh, he's holding back too long.
เหมือน
He's waiting too long for
ไม่ไปแล้วนะครับชิก กี้ลินเซ่ได้แล้วก็ถอย
ten seconds. See if anyone can throw something in to make a decisive blow here.
มีวาง แข้งแข้งมา แข้งไป แลกกันจังหวะนี้แล้ว ก็หมดยก
Decisive score, and Wow, there it is.
สุดท้ายยกที่สาม
Comes to an end.
มาดูนะครับว่า
Three rounds of exciting Muay Thai action.
กรรมการจะ ชูมือมาแบบไหนฮะ
I was really looking forward to seeing a lot more.
การชกในไฟนี้นี่นะครับ
And let's look at some of the replay action right now.
ให้ชมภาพช้านะครับ จังหวะที่ชิกกี้ลินเซ่นะครับจังหวะนี้นี่นะครับโอ้โหจระเข้ฟาดหางแล้วก็เจอนะครับ โตไปกับแข้งขวาของสมรักนี่นะฮะถือว่าโชว์เลยนะครับก็เป็นนักนักมวยไทยนะครับสำหรับชิคกี้ลินเซ่มีดีกรีไม่ธรรมดานะฮะชกกับมวยไทยหลายคนนะครับสำหรับไฟนี้นะเป็นการชกนะรายการการเอานักมวยไทยระดับตำนานนะครับมาชกในปีพศสองพันห้าร้อยห้าสิบหกหรือว่าปีคศสองพันสิบสามหลังจากที่สมรักได้แชมป์นะฮะได้เหรียญทองโอลิมปิกแล้วก็เป็นนับชิคกี้ลินเซ่ชนะไปนะครับสมรักก็ยังทำหน้าเลิกลักเลิกลักอยู่นะฮะเลิกลักแล้วหนึ่งนะครับ
Surprised,
สมรักก็มั่นใจนะครับสมรักแต่ก็กรรมการ
surprised that he did win. He was more aggressive and did more
ก็ตัดสินมานะครับตามรูปแบบการชกตามที่เห็นนะฮะ
combination.
It just seems like.
ว่าออกอาวุธอาจจะน้อยไปหน่อยนะสำหรับสมรักคำสิงห์สำหรับแอดมินตุงนังก็ต้องขอบคุณทุกท่านที่ติดตามรับชมให้เป็นกำลังใจให้กันเสมอมานะครับสวัสดีครับ